เอาละครับผมคลิปนี้ ก็กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างฟาร์มมอนเตอร์นะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับ มาดูของที่เราต้องเตรียมกันเลยนะครับ ของที่ต้องเตรียมเนี่ยก็ประมาณนี้เลย ซึ่งหาได้ง่ายสุดๆไปเลย ยกเว้นไอ้นี่นะ ต้องไปฆ่าซอมบี้เพื่อเอา trident มา ส่วนนี่นะครับหนึ่งชั้นจะเป็นต่อ หนึ่ง ชั้นนะ หกสิบสี่ กับอีก สี่สิบเก้า เนี่ย จะใช้ หนึ่ง ชั้น ถ้าเราทำหลายชั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเยอะๆเลยไอ้เจ้าบล็อกพวกเนี้ย โอเค แล้วก็ไปเริ่มสร้างกันเลยครับ แล้วก็มาหาพื้นที่สร้างก่อนเลย พื้นที่สร้างก็แนะนำให้เป็นทะเลนะ ถ้าใครหาทะเลไม่เจอก็ไปสร้างบนพื้นดินนี่แหละ แต่ว่าต่อขึ้นไปสูงๆสัก ร้อย สักร้อยห้าสิบบล็อกแล้วกัน โอเค ถ้าสร้างแถวทะเลประมาณร้อยบล็อกก็พอแล้ว จากผิวน้ำมานะ นี่ตอนนี้ผิวน้ำเราอยู่ที่ y หกสิบสาม ใช่ไหม แล้วก็ต่อขึ้นไปเลย จนกว่าจะถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วก็ต่อขึ้นไปเลย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็ทำพื้นที่ขนาดสี่คูณหกนะครับ สี่ แล้วก็ หก เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาทำ Trident Killer ครับ ก็เริ่มจากการวางกล่อง ซึ่งเราจะวางห่างจากพื้นที่เรายืน สาม บล็อกนะ แบบนี้ เราจะเหลือพื้นที่ข้างหลังกล่อง สอง บล็อก เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอา อ่า hopper ต่อขึ้นมา ต่อ แบบนี้ เราจะวางตัวนี้เป็น hopper ด้วยนะ ซึ่งที่ผมเตรียมไป <laughs> ให้ไปอันเดียว เปลี่ยนเป็นเตรียมเป็น สอง อันนะ แบบนี้ มันจะได้เปิดกล่องได้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเติมบล็อกขึ้นมาให้เต็ม แบบนี้ครับ แบบนี้ ตรงนี้เราจะเติมเป็น slab นะ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ โอเค แล้วเราก็จะเอา piston วาง piston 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 แบบนี้ แล้วก็เอา observer นะ observer เราจะหันไปทางไปทางใส่ตรงนี้ตรงมุมนะ ก็จะเป็น observer observer แล้วก็ observer ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น observer เหมือนกัน จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เอา torch นะ วาง torch ใส่ piston นะ ให้มันหันแบบนี้ torch แล้วก็ torch เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วก็ torch แบบนี้ แล้วก็ torch แบบนี้ torch มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็เอา lever ใส่ piston แล้วก็โยกลงไว้ มันก็จะหยุดทำงาน ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาบล็อกนะ มากลบเครื่องไว้แบบนี้ แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้ แล้วก็จะวางมุมขึ้นมาทุกด้านนะ มุมขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะปิดตรงนี้ด้วย magma block แบบนี้เลย ประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอาเนี่ยต่อไปด้านละเจ็ดบล็อกนะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ทุกด้าน มันก็จะได้เป็น เป็นประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็เติมตรงนี้ให้เต็มให้หมดเลย แล้วก็จะวาร์ปไปเลย และนี่นะครับเต็มแล้ว บล็อกที่เราเติมให้เต็ม เสร็จแล้วเราจะมาเติมขอบตรงนี้นะ เติมขอบสี่เหลี่ยมที่เราทำมานี่ เติมไปให้ รอบๆเลย จนสุดแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเอาใบไม้นะ เติม ขึ้นไปเป็นชั้นที่สองให้หมดเลย เติมมา โอเค เราก็จะมามุมของแต่ละด้านนะ มาวางเป็นแบบนี้ แล้วมันเนี่ยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เอาน้ำมาวางทุกมุม จึบ แล้วก็จึบ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ ชึบ แล้วก็ชึบ โอเค แล้วเราก็เติมน้ำให้หมดไปเลย เติมมา แบบนี้ แล้วก็ทุกด้านเลย เติมให้ครบทุกด้านเลยนะ เติมมา แล้วก็ เติมมา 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 เติมให้หมด เติมให้หมด เติมให้เต็ม ตรงนี้ด้วย เติมให้เต็ม เติมให้สิ้นสุดตรงนี้ มันก็จะมาบรรจบตรงกลางตรงนี้ และเราเนี่ยก็จะต่อสูงขึ้นมา สี่ บล็อกนะ จากบล็อกแมกมานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทุบด้านล่างทั้ง สาม บล็อกออก แบบนี้นั่นเอง แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกมุมสักมุมจากสี่มุมจากสี่บล็อกนี้นะ เอามาเป็นจุดศูนย์กลาง เอ่อ ตอนนี้จะค่ำแล้ว เอาละเช้าแล้ว ตอนนี้เราได้จุดศูนย์กลาง อืม ละมั้ง จุดศูนย์กลาง โอเค เราก็ต่อไปด้านละเจ็ดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาไปด้านละเจ็ด เราก็จะได้ธงชาติของประเทศเดนมาร์กออกมา เอาละ เราก็จะมาต่อ แบบนี้ เว้นมา ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก แล้วก็ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก ทำทุกด้านเลย ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก ถอย เอาละ เราเติมเต็มประมาณนี้เลย แล้วเราก็มาที่ตรงกลางของ เอ่อ ทุกด้าน ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเติมทุกด้าน เอ้ย ไม่ใช่ทุกด้าน เติม เติม เติมพื้นที่ตรงนี้ให้มันเต็มไปด้วย scaffolding อ่า ไม่ใช่ แบบนี้ เติม โอ้ย ไม่ใช่ เติมตรงนี้ จะได้หน้าตาประมาณนี้ โอเค แล้วก็มาวางน้ำตรงกลาง วางไปเลย แล้วก็ทุบบล็อกออก แล้วก็วาง scaffolding ไป แบบนี้เราได้หนึ่งชั้นแล้ว แล้วก็ทำหลายๆชั้นขึ้นไปเลย ต่อขึ้นไป ยังจำตรงกลางได้อยู่นะ วาง วางตรงกลางมา แบบนี้ขึ้นมา เราจะวางเหนือน้ำ ชั้นที่สองเนี่ยจะวางเหนือน้ำขึ้นมาแค่ เอ่อ ชั้นที่สองจะติดน้ำไปเลย อ่ะ สรุปง่ายๆ ทำเหมือนเดิม ทุกด้าน ตรงนี้เป็นจุดตรงกลางใช่ไหม แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบบนี้ ทำให้เท่ากันไปเลย ตอนนี้ก็สร้างไปแล้วสองชั้นนะนะ ซึ่งใครจะสร้างกี่ชั้นก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ตามใจชอบเลย ส่วนผมนั้นจะสร้าง สิบ ชั้น ซึ่งมันก็ต้องวางเยอะแน่เลย งั้น งั้นผมขอใช้ตัวช่วยแล้วกัน เพื่อความรวดเร็ว ตัวช่วย <laughs> ฮ่า ตัวช่วย เอาล่ะ กดโหลดไปเลย นี่ตัวช่วย บอกเลยตัวช่วยผมอย่างเฟี้ยว เมื่อเราทำหลายๆชั้น มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ มาที่แต่ละมุม นี่มุมตรงนี้ ต่อขึ้นมาสองบล็อก แล้วก็ต่อไปแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าย ต่อไปแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วก็เติมมันมา เติมมัน ให้มันมาลิงก์กัน แบบนี้ อู้เราก็ได้หน้าตามันประมาณนี้แล้ว เอ่อจะข้ามอีกแล้ว โอเค มาทำต่อ เราก็จะสร้างเหมือน เหมือนชั้นด้านล่างเลย ก็คือถอยมาทีละหนึ่งบล็อก ไอ้ทำไมมันวางไม่ติดเนี่ย ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก แล้วก็ถอยมาทีละ ไอ้ทำไมไม่ติดหนึ่งบล็อก ถอยมาทีละ หนึ่งบล็อก ถอยมาทีละหนึ่งอ่า จะได้โอเค ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เราก็ทำให้มันครบทุกด้านเลย ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก ถอยอ้อย เติมให้เต็มนะ ถอยมาทีละหนึ่งบล็อก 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 ตอนนี้ได้หน้าตาประมาณนี้แล้ว ทำที่เหลือให้เป็นเหมือนกันเลย เฮ้ย เอาละ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว หลังคาเนี่ย มัน monster จะเกิดใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอา torch ที่ผมบอกให้เตรียมมาเนี่ย มาเติมให้เต็มเลย วาง ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวางเวอร์ขนาดนี้ก็ได้นะ แต่วางให้มัน ทั่ว แบบนี้ เออ monster เกิดเราเดี๋ยวปิด monster ก่อน อู้โอเค ตอนนี้ปิด monster สักก่อนนะ ตอนนี้หน้าตาของฟาร์มเรามันอย่างสวยงามมากๆเลย เรามาที่ตรงนี้ เราจะมาปา trident ตรงนี้ไว้ เอาละเอา trident ของเรามาปาไว้ โอเค ปล่อยทิ้งไว้ ตรงนี้นะ อธิบายก่อน ตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องกลัวนะว่า item จะไม่ตกลงไป เพราะว่ามัน piston มันจะดันหมุนไปเรื่อยๆแล้ว ยังไงมันก็ต้องลง hopper นี่อยู่แล้วนะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยฟาร์มก็เกือบเสร็จแล้ว เราจะมาทำจุด เอ เอฟ เค กัน เราก็เลือกว่า เออเนี่ย ตรงไหนมันเป็นตรงกลาง ตรงกลางของผมน่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วกัน ใช้สายตากะเอาเลย แล้วก็ต่อออกไป ต่อออกไปยี่สิบหกบล็อกนะ นี่นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะเอาไว้ เอ เอฟ เค นั่นเอง จุดที่เราจะยืน เอ เอฟ เค เราจะยืนตรงนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยจะเปิด monster นะ เพื่อดูประสิทธิภาพของมัน ปรับเป็น hard เลย ไม่ต้องไปแบบเอ้ย easy ไม่ต้องเอา hard ไปเลย โอเค เอ้ย เราลืมบอก เราต้องไปเปิดใช้งานเครื่องก่อน โอเค เปิด ทีนี้เนี่ยเรา monster มันก็จะเริ่มเกิด แบบนี้ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย แต่เราจะมายืนตรงนี้ได้ไง ถ้าเราไม่ทำทางขึ้นมา เดี๋ยวไปทำทางขึ้นมาก่อน โอเค แค่ทำทางขึ้นมาไม่น่ายากหรอก ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็จะเอาบล็อกมากบไว้หน่อยนะ เพื่อกันแบบ phantom ฉกหัว ชึบจึบจึบจึบแบบนี้เราจะยืนตรงนี้ แล้วก็มอง monster ให้มันตกลงไป แล้วก็โดน Trident Killer ฆ่าตายนั่นเอง อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาดูผลผลิตกันดีกว่า นี่ โอ้โห ผลผลิต ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย ถ้าจะอยาก ถ้าอยากจะได้เยอะขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเอาดาบ looting มาถือไว้ ถ้าเราถือดาบ looting ไว้เนี่ย มันก็จะ ได้ของเยอะขึ้น โอ้โห monster เกิดอย่างเยอะเลย เอาละเรามาดูผลผลิตกันอีกรอบนึง โหเสียง นี่ประมาณนี้ของได้อย่างเยอะเลย แล้วที่เราต้องการเนี่ยก็แค่ผง creeper นั่นเองถือว่าสุดจัดมากๆเลยไอ้เจ้าฟาร์มนี้ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไป คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย